ປາດ พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เนาะน้องเดียครั้งแรกในชีวิตเนาะที่น้องเดียจะได้เห็นเนาะยศของทหารกองทัพบก กองทัพเรือกองทัพอากาศของประเทศไทยเนาะว่าจะเป็นไปมาแบบไรแหน่เพราะว่าน้องเดียเองนะพ่อแม่พี่น้องก็บ่เคยเห็นจักเทื่อว่ายศแต่ละยศของทหารน้ำทหารบกทหารเรือเป็นแบบไรเนาะแล้วก็แตกต่างกันจั่งไรแล้วก็ชุดแต่ละชุดนี่แตกต่างกันไปบ่หรือว่าคือกันเนาะพ่อแม่พี่น้องอ่ะก่อนอื่นน้องเดียก็ต้องกราบขออนุญาตทางเจ้าของช่องเด้อที่น้องเดียจะนำคลิปนี้มา reaction ต่อเนาะถ้าน้องเดียเว้าผิดประการใดเดี๋ยวน้องเดียจะปักหมุดไปให้ที่ใต้คอมเมนต์เด้อก่อนจะมารับชมก็อย่าลืม เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้น้องเดียคือเก่าในเด้อโดยการบ่ข้ามโฆษณาเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะไปตอนนี้น้องเดียก็ใจฮ้อนเนาะโอ้ยเริ่มอยากเป็นสาวทหารบกสาวทหารเรือสาวทหารอากาศไทยเดี๋ยวนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าบุญวาสนาบ่ฮอดบุญวาสนาบ่ถึงเพิ่นเนาะไปตอนนี้ไปรับชมคลิปพร้อมๆกันเลยไป
เอาละครับ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะครับ สวัสดีน้องๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dark Carrot ที วี ช่องที่ไม่ดูไม่ว่าแวะมาด่าก็ยังดีนะครับ
โอ้ ดอพ่อแม่พี่น้อง
สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับยศของทหาร ไม่ว่าจะเป็นทหารบก ทหารเรือ ทหารอากาศ ว่าถ้าเราเห็นบั้งหรือว่าถ้าเราเห็นอินทนูในลักษณะแบบนี้เนี่ย เขาเรียกว่าอะไร เขาอยู่ยศชั้นไหนนะครับ
ป้าย่างพร้อมกันเลยพ่อแม่พี่น้อง
สำหรับผู้ปกครองที่อยากจะให้ลูกเป็นทหารนะครับ หรือว่าน้องๆที่อยากจะเป็นทหารเนี่ย พอดูคลิปนี้จบแล้วนะครับ รับรองว่าบอกได้เลยนะครับว่าทหารบกทหารเรือทหารอากาศที่น้องเห็นอยู่นั้นนะครับ เป็นยศชั้นไหนนะ ก่อนอื่นนะครับ ฝากผู้ปกครองที่ยังไม่ได้กดติดตาม หรือว่าน้องๆที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง Dark Carrot ที วี นะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เผื่อมีข่าวสารในการสมัครเป็นข้าราชการต่างๆนะครับ น้องก็จะได้รู้เป็นคนแรกๆนะก็จะมีอัปเดตมาให้เรื่อยๆนะครับแล้วก็จะมีคลิป
ดอแฮงพ่อแม่พี่น้อง โอ
ที่มีสาระดีๆแบบนี้มาลงให้เรื่อยๆครับ
้
อีกอย่างนะครับ เสียงอาจจะฟังอู้อี้หรือว่าออกเสียงไม่ชัดนะครับ เพราะว่าฝนตกแล้วก็เป็นหวัดนะครับ ยังไงก็ต้องขออภัยไปด้วยนะจ๊ะ เรามาเข้าสู่เนื้อหากันดีกว่านะครับ สำหรับทหารนั้นนะครับ ก็จะแบ่ง
โอ้โฮ
ระดับการบังคับบัญชาออกเป็นสองระดับนะครับ
ชุดขาวนำอีกพ่อแม่พี่น้อง
ก็คือทหารชั้นประทวนกับทหารชั้นสัญญาบัตรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันตั้งแต่นายทหารชั้นประทวนนะครับ ของแต่ละเหล่าทัพเลยว่ามีอะไรบ้าง ขออนุญาตเสริมความรู้อีกนิดนึงนะครับ สำหรับกองทัพที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะ กองทัพบกจะเป็นกองทัพแรกที่เกิดขึ้น ต่อมาก็จะเป็นกองทัพเรือ กองทัพสุดท้ายก็จะเป็นกองทัพอากาศ สำหรับเครื่องหมายชั้นยศนะครับ ก็จะมีบอกเอ่อบอกว่าเราอยู่ชั้นชั้นยศไหนแล้ว บางเหล่าทัพนะครับ เช่นกองทัพเรือก็จะมีสัญลักษณ์ของเหล่าอยู่ในชั้นยศด้วย ส่วนสังกัดนะครับสำหรับชั้นประทวนระดับจ่าของกองทัพเรือ ก็จะมีสังกัดบอกอยู่ตรงแถบหมวกนะครับ ก็จะบอกเลยว่าเราอยู่สังกัดไหนนะครับ ถ้าเป็นทหารบกหรือว่าทหารอากาศเนี่ยเราก็ดูได้ตรงปกคอเสื้อนะครับ ที่จะติดอยู่ข้างๆปกคอเสื้อ เราเข้าสู่เนื้อหากันจริงๆแล้วนะครับ สำหรับชั้นยศแรกของชั้นประทวนนะครับ ของทุกเหล่าทัพ ทหารบกก็จะเป็นสิบตรี ทหารเรือก็เป็นจ่าตรี ทหารอากาศก็จะเป็นจ่าอากาศตรี ลักษณะก็จะเป็นบั้งหนึ่งบั้งตามที่เห็นที่อยู่หน้าจอนี้นะครับ ไอ้บั้งเนี่ยมันมีต้นแบบมาจากนกแสงแสวนะครับ หางของนกแสงแสว เมื่อเป็นจ่าตรีแล้วก็จะเลื่อนยศมาเป็นสิบโท จ่าโท แล้วก็จ่าอากาศโทตามที่อยู่หน้าจอนี้เลย สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็มีบั้งงอกขึ้นมาอีกบั้งหนึ่ง เมื่อเลื่อนยศขึ้นมาอีกก็จะเป็นสิบเอก จ่าเอก แล้วก็จ่าอากาศเอก สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็บั้งเพิ่มขึ้นมาอีกบั้งหนึ่งเป็นสามบั้งตามที่เห็นที่อยู่หน้าจอนี้ ในชั้นยศสิบเอก จ่าเอก จ่าอากาศเอกนี้เราจะเราจะกินเงินเดือนระดับชั้นประทวนหนึ่งหรือว่าชั้นปหนึ่งนั่นเอง แล้วก็สิ่งที่เหมือนกันก็คือไอ้แถบยศเนี่ยมันจะติดอยู่ข้างๆแขนเรา หลังจากเป็นสิบเอกจ่าเอกจ่าอากาศเอกแล้วก็จะมีการสอบเลื่อนฐานะขึ้นไปอีก ก็จะกลายเป็นจ่าสิบตรีในส่วนของทหารบก พันจ่าตรีในส่วนของทหารเรือ แล้วก็พันจ่าอากาศตรีในส่วนของทหารอากาศ ทีนี้แถบยศเนี่ยก็จะเลื่อนขึ้นไปอยู่บนอินทนูอยู่บนบ่าเราแล้วนะครับ แล้วก็เลื่อนยศขึ้นมาเป็นจ่าสิบโท พันจ่าโท พันจ่าอากาศโท แล้วก็เลื่อนขึ้นมาเป็นจ่าสิบเอก พันจ่าเอก แล้วก็พันจ่าอากาศเอก พอมาถึงตรงนี้เราก็จะกินเงินเดือนของเอ่อประทวนสองนะครับ หรือว่าปสอง แล้วก็พอเป็นจ่าสิบเอกแล้วพันจ่าเอกแล้ว พันจ่าอากาศเอกแล้วนะครับ ก็จะมีอัตราพิเศษขึ้นมาก็คือจ่าสิบเอกพิเศษ พันจ่าเอกพิเศษ พันจ่าอากาศเอกพิเศษ เป็นอัตราพิเศษสำหรับบุคคลที่มีคุณสมบัติแล้วก็ครบถ้วนตามที่เขาเปิดรับนะครับ เพื่อเป็นการการันตีว่าถ้าเราอายุถึงเนี่ยเราจะได้ติดนายทหารอย่างแน่นอนนะครับสำหรับชั้นยศนี้ก็จะกินเงินเดือนของประทวนสามหรือว่าปสามนั่นเองนะครับ แล้วก็เป็นชั้นยศสุดท้ายของระดับชั้นประทวน พอเป็นชั้นประทวนเสร็จแล้วนะครับ ก็จะต้องมีการสอบเลื่อนฐานะเป็นชั้นสัญญาบัตร
โอ้โฮ
หรือว่านักเรียนที่จบจากโรงเรียนเตรียมทหาร
ดีแรงพ่อแม่พี่น้อง
จบจากโรงเรียนเหล่าแล้วเนี่ย ก็จะติดยศสัญญาบัตร
อู้หลายยศแสดงว่าเงินเดือนนี่ต้องต่างกันแม่นบ่พ่อแม่พี่น้อง
แบบนี้นะครับ ในส่วนของทหารบกเนี่ยเราจะเรียกว่าร้อยตรี ลักษณะก็จะเป็นอินทนูแล้วก็มีดาวหนึ่งดวงแปะอยู่บนอินทนู ทหารเรือจะเรียกว่าเรือตรี ลักษณะเนี่ยก็จะมีหูกระทะแล้วก็มีขีดอยู่ขีดหนึ่ง ส่วนเรืออากาศตรีของทหารอากาศเนี่ยก็จะมีดาวเหมือนทหารบกแต่ก็จะมีขีดอยู่ใต้ดาวหนึ่งขีด เมื่อเลื่อนยศขึ้นมานะครับ ทหารบกก็จะเป็นร้อยโทก็จะมีสองดาว ทหารเรือก็จะมีหูกระทะแล้วก็มีขีด ขีดขีดเต็มหนึ่งขีดแล้วก็ขีดเล็กอีกหนึ่งขีด ทหารอากาศก็เหมือนกับทหารเรือนะครับ ก็จะเป็นเรืออากาศโท ก็จะมีขีดเต็มหนึ่งขีดแล้วก็ขีดครึ่งอีกครึ่งขีด
อืม
งงอะเดพูดแบบนี้ ในส่วนของทหารบกนะครับ พอเลื่อนยศขึ้นมาอีกก็จะเป็นร้อยเอกมีดาวสามดวง ทหารเรือเป็นเรือเอกก็จะมีหูกระทะหนึ่งหูแล้วก็มีเส้นเต็มสองเส้น ทหารอากาศก็จะมีเส้นเต็มสองเส้นเป็นเรืออากาศเอกตามที่อยู่ตรงหน้าจอนี้เลย หลังจากเลื่อนยศขึ้นไปอีกนะครับ ก็จะเป็นทหารบกก็จะเป็นพันตรี ก็จะมีดาวเดียวแล้ว แต่ก็จะมีชฎามามาครอบนะครับ เป็นพระมหามงกุฎมาครอบตรงดาวไว้เป็นพันตรี ทหารเรือเนี่ยก็จะเป็นนาวาตรี ก็จะมีหูกระทะหนึ่งหู เส้นเต็มสองเส้น แล้วก็เส้นเล็กอีกหนึ่งเส้น โดยที่เส้นเล็กเนี่ยจะคั่นอยู่ตรงกลาง นาวาอากาศตรีของทหารอากาศ ก็จะลักษณะเดียวกันกับของทหารเรือ จากนั้นเมื่อได้รับพระราชทานการเลื่อนยศนะครับ ทหารบกก็จะกลายเป็นพันโท
โอ้โฮ
ทหารเรือก็จะเป็นนาวาโท ทหารอากาศก็จะเป็นนาวาอากาศโท
<clears throat> อืมเริ่มอยากไปเป็นทหารไทยแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ลักษณะเหมือนเดิมนะครับ แค่จะมีดาวเพิ่มขึ้นมา หรือว่ามีเส้นเพิ่มขึ้นมานะครับ สำหรับขั้นสุดท้ายนะครับ จะเป็นในส่วนของทหารบกก็จะเป็นพันเอก
โอ้โฮ
ทหารเรือเป็นนาวาเอก ทหารอากาศเป็นนาวาอากาศเอกครับ
ป๊าดสุดยอดเลยพ่อแม่พี่น้อง
แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีอัตราพิเศษให้สำหรับข้าราชการนะครับ ที่มีคุณสมบัติครบเพื่อการันตีว่าเราจะได้เป็นนายพลแน่ๆนะครับก็คือพันเอกพิเศษของกองทัพบกนะครับ
โอ้ได้เป็นฮอดนายพลพู้นน่ะพ่อแม่พี่น้อง
นาวาเอกพิเศษของทหารเรือ แล้วก็นาวาอากาศเอกพิเศษของทหารอากาศ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของชั้นนายพลนะครับ ถือว่าเป็นความ
ป๊า
ฝันอันสูงสุดของ
ด
นักเรียนที่จบมาจากโรงเรียนเตรียมทหารนะครับ
ได้เป็นฮอดนายพลพู้นน่ะพ่อแม่พี่น้อง
ก็คือการได้เป็นนายพลนั่นเอง ถือว่ายิ่งใหญ่สุดแล้วนะครับ ถ้าได้เป็นนายพล
โอ้
แต่มันจะมีอยู่สองยศนะครับที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับสำหรับประเทศไทยก็คือ พลจัตวา พลเรือจัตวา หรือว่าพลอากาศจัตวานะครับ แล้วก็ อีกยศหนึ่งก็คือจอมพลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจอมพลเรือ จอมพลอากาศ จะมีไว้ให้สำหรับพระมหากษัตริย์เท่านั้นนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยมีใช้แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้ว เรามาดูชั้นนายพลชั้นยศแรกนะครับ ของทหารบกก็จะเรียกว่าพลตรี ลักษณะเนี่ยก็จะเหมือนกับ ชั้นนายพันเลย แต่ว่าก็จะมีช่อราชพฤกษ์รองดาวไว้นะครับ ตามที่อยู่หน้าจอนี้ ส่วนของทหารเรือเนี่ยก็จะเป็นจักรนะครับ สองจักรพลเรือตรี ทหารอากาศก็จะเป็นดาวสองดาว พลโทก็เหมือนกันครับ ของทหารบกก็จะเพิ่มดาวขึ้นมา ทหารเรือก็เพิ่มจักรขึ้นมา ทหารอากาศก็เพิ่มดาวขึ้นมาเป็นสาม สามดาว ทหารบกนะครับ เมื่อเป็นพลเอกก็จะมีสี่ดาว ทหารเรือพลเรือเอกก็จะมีสี่จักร ทหารอากาศก็จะมีสี่ดาวนะครับ เอาละครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปแนะนำยศของทหาร ทั้งทหารเรือทหารบกทหารอากาศนะครับ เชื่อว่าถ้าน้องๆไม่ได้ความรู้น้อยก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็อาจจะพูดตะกุกตะกักนะครับ เพราะว่าเป็นหวัดด้วยแล้วก็อันนี้ก็ดึกมากแล้วนะครับ นี่จะ จะเที่ยงคืนแล้วนะครับ ไม่ไหวแล้วนะครับ ฉะนั้นก่อนจะจากกันไปจริงๆ เดี๋ยวจะสรุปให้อีกครั้งหนึ่งแบบไวๆดังนี้
ป๊าด พ่อแม่พี่น้อง หลังจากที่น้องเดียได้เบิ่งหรือว่าได้รับฟังเนาะ แต่ละยศนี่บอกได้เลยว่าเป็นฮอดพันเอก พันตรี พันโท เป็นแบบ อยู่ล้นไปเท่าใดแฮ่งได้เป็นจั่งซี้บ่พ่อแม่พี่น้อง ป๊า แบบนี้ผู้หญิงก็สามารถเป็นได้บ่เนาะ ถ้าเป็นได้น้องเดียก็สิไปเรียนใหม่นะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าอยากไปเป็นอยู่ฝั่งไทยเนาะ ก็คือข้อดีก็คือแบบ เพิ่นได้ขึ้นยศแบบนั้นก็เงินเดือนเพิ่นก็แฮ่งสิขึ้นหลายกว่าเก่าแม่นบ่พ่อแม่พี่น้อง ถ้า เอฟ ซี ท่านใดรู้ก็มิ่นบอกน้องเดียแหน่เด้อเนาะ แล้วก็มี เอฟ ซี หลายๆคนถามมาว่า อ่า น้องเดียเฮ็ดนาแล้วบ่เนาะ ก็คือกำลังตกกล้าเนาะพ่อแม่พี่น้อง คือ เอฟ ซี เห็นบ่ทันได้ลำเด้อ อ่า ถ้าไผสนใจอยากมาซอยก็มาไล่เด้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง และเห็นแบบนี้แล้วก็พอได้ไปเป็นความรู้ต่อๆกันไปเนาะ อ่ะ คลิปนี้น้องเดียก็สิได้ขอตัวลาไปเพียงส่ำนี้ จั่งใดก็ฝาก เอฟ ซี ที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ทั้งสองน้องเดียแหน่เด้อ เห็นว่าขี้ได้จั่งซี้ก็อย่าลืมกดให้กันแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า กราบสบายดี บ๊ายบาย